สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสาวเขาไปตลาดมานะคะ ซื้อเงาะมาฝากคุณป้านะคะ นี่ค่ะเงาะค่ะ คุณป้าอยู่บ้านนะคะ ไปไหนไม่ได้ น้องสาวซื้อมานะคะ ตลาดในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วมีอีกอย่างนี่ค่ะ มะไฟค่ะ มะไฟ นี่นะคะ มะไฟด้วยค่ะ มะไฟตอนเด็กๆนะคะ คุณป้าจะขึ้นต้นเลยนะคะ เก็บมะไฟตามกิ่งตามลำต้นมันก็แตกหมดนะคะ มันดกมาก เมื่อก่อนนี้มะไฟนี่ไม่มีค่าเลยนะคะ ปล่อยให้ร่วงแห้งแตกคาต้นค่ะ เด็กๆก็ปีนเล่นกันกินกันกลับจากโรงเรียน เมื่อก่อนนี้ป้าอยู่ต่างจังหวัดเรียนที่วัดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอามาทานกันนะคะ เอามาทานกันมาแกะมะไฟกันนะคะ แกะมะไฟ ว่าตอนเด็กจะแกะมะไฟค่ะ นี่นะคะจะแกะออกมา แล้วทำยังไงไหมคะ นี่คุณป้ายังแกะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็เอามา เมื่อกี้เอามาทำอย่างนี้ให้มันฟูๆนะคะ มะไฟเดือนห้า มะฟ้าเดือนหก ฝนไม่ตกมะไฟฟูฟู มันฟูที่เพราะมันอืดเดี๋ยวมันช้ำนะคะ อร่อยค่ะ หวานค่ะ มาทานกันค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากๆเลย หวานชื่นใจ มาปลูกมะไฟกันนะคะ ตอนนี้ มะไฟของโบราณอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะไปปลูกที่นะคะ เมื่อก่อนนี้มีเยอะเลย ตายไปหมดตัดทิ้งไปมั่งสมัยก่อนมันไม่มีราคานะคะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ จากป้าสุขนะคะ